ส่วนเกี่ยวข้องก็ของดไว้ก่อนนะครับ
ห้ามตามโดยเด็ดขาดนะฮะ ครับ
โอ้มาข้างๆหลวงปู่เบิร์นครับ
หลวงปู่เบิร์น
หลวงปู่เบิร์นนั่งมาด้วยครับ
มาด้วยกันเลย
ห้ามลุกนะครับ
สองบารมีครับนั่งเฉยๆนะครับ
บารมี
ขออนุญาต
บารมี
คุณเนสโกนะครับมาด้วยกัน
เมตตาบารมีสูงนะครับ
ครับ
โอ้ลูกศิษย์วัดขับรถนะท่านพลตำรวจโทด็อกเตอร์สรายุทธสงวนโบไค
โอ้โหท่านผู้บัญชาการขับรถเองเลย
ครับ
โอ้โหสาธุ สาธุ
เมตตาหลวงปู่ครับ หลวงปู่เวิร์นก็ดีนะ
ครับ
เด้อ ซ้ายนะครับซ้ายขออนุญาตนะครับ
เห็นป่ะด้วยเมตตาหลวงปู่ครับยิ้มตลอดเห็นศิษย์มารอรับกันเยอะนี่หลวงปู่ยิ้มตลอดครับ